สวัสดีค่ะมื้อนี้ลูกค้ากะมาค่ำมืดแล้วค่ะ มารับรถอันไถนา นั่งขับเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นมาแตะไกล เอารถแก่ควายมาบ่พ่อ <laughs> เอารถแก่ควายมาแก่รถอัน
แก่ควายเหล็ก
เออแก่ควายเหล็ก
ค่อยหน่อยเนี่ย
เออแก่ควายเหล็กบาดนี้บ่แม่น
โอ้ยขวานหนึ่ง
ควายมีชีวิตแล้วเป็นควายเหล็กแล้วบาดนี้ โอ้ยอย่าบังกล้องหลาย
ขวานหน่อยมันเดียว
แล้วเพิ่นกำลังจัดแจงอยู่ค่ะ
บักลาเดี๋ยวไฟแบกไม่พอด้วย
จะของผู้ประกอบรถแล้วครับ
อย่าพลาดครับอย่าพลาดครับ อย่าพลาด เออ เจ็บเจ็บเนี่ยเอา ไป เอา ไปเอา ไป เอาอย่าพลาดนะเอาไปเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เอาอย่าพลาดอย่าเบรกอย่าเบรก พลาดก็เบรกเราเอาเล่นแค่นี้เขาบอกอย่างเขาพันหนูจะอย่างเขา
เอาไปลองไปดู
ไปฝึกอยู่กลางห้องว่าผู้แล้ว
อย่าบังกล้อง
ต้องฝึกเลย ว่างไหมล่ะ
เบิ่งดีๆเด้อมือใหม่
ครับ เนี่ยครับรถ
ผมยกมือผมไปครับ เออ
ว่างเลย
ว่างก็เปิดเลย
ลงมา
อย่าคาดลงเลยอย่าคาดลงเลยเออ
ลงเปิดเลย
เอาจะไปเหยียบเบรกโอ้ยไม่ไปเหยียบเบรกเลยเรื่องเดี๋ยวจะเหยียบคาดลงว่ะ เอาหมุนกัน ว่าถ้าไปเหยียบเบรกก็หมุนเลย นั่นแหละแนวผมไปจุดแตกอยู่
ครับ
บ่สายพานมันตึง
บ่
เออ
สายพานใหม่เนาะ
สายพานตึงผมตึงสายพานใหม่บ่ เขาต้องจังหวะเพื่อน อยากเขาเจ็บ เอา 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 ลงมาเลยหน่อย
บอกใหญ่ไปเออ
ก็หากินสิก็ได้ แล้วก็ไม่ใช่เจ็บนะโอ้ ทุกคนเจ็บ เจ็บบ้างเลย ไม่อยู่ที่ เด็กเด็ก เบรกเบรกเบรก เอา
มันอันนั้นมันนั่น
มัน
มัน
มันเลยสั้น
ไหล
เออมันสั้น บ่เป็นหยังใจเย็นๆ
ผมมาอยากเขาจะดึงขึ้นเอา
มันตรงมาล่ะ
ตรง เกือบสั่งหมด
ตึงเราเขากับซันเอามือใหม่เนาะ
เหยียบมาถือ เหยียบมาถือ
เหยียบตีไปรู้ก็รู้
เหยียบเบรกมาถือ
อืม
โอ้ยอันนี้
ตื่นแล้ว
ตื่น
บอกว่าอย่างว่านี่เอาบ้าแล้วผมบอกว่าจะฟ้าไปฟ้า
โอ้ยดีที่บอกมา โอ้ย
มันเด็กมาอยู่ดิ
ตะกี้ก็บอกมา
เอาวันเข้า
เอาถอยกับดึง
เอาอยู่ถอยสักกัน
เอาโยมมัน
ทำไม
อยู่เอาอยู่เอา
เออแล้วเข้าอยู่
เอาเดี๋ยวไปวางไว้เลย
เอาเนาะเอาเนาะห้องรอเด้อบ้านเดี๋ยวนี้แอปตอนนี้ห้องรอคนนึงเนาะ
วางไว้
ห้องเสริม
ร่องรอหลังตัว
อยู่ว่าอยู่ว่าเบรก
เอาได้อยู่ได้อยู่นี่ได้เอาไว้ เอาไปก่อน
รถรถรถ
บอกว่า ไหน
อะไร
โอ้ยว่าว่างหลังคาซื้อหรอก
มันขึ้นรถละ ว่า
เอาพอแล้วเอานี้ลงมาได้รถนี่พอแล้ว
เอาใส่รถเอาใส่
มันจะไหลแห้ง
บอกไม่เอาไปใส่ท้ายรถเลยใส่ท้ายรถเลย
เดี๋ยว นี่ออก
โอ้ยหากะกี่บอกว่าน้ำวันแรกเลยเดี๋ยวกัน
ผมเรียกอะไร
เพิ่เอาไปอยู่เนี่ยขึ้นลงไปเลย
ขออนุญาตต่ำใต้รถ
มันพอดีบ่ล่ะ
พอดีพอดีเอาใส่ฟังกัน
เอาออกนะเสาด่ะ
ฮะพอดีรัดน้ำเหรอ
เสาออกก่อน
ผมเอาเสาออกมาเป็นยัง
เอาออกตอนนี้มันใจมาไหนดิ
ปล่อยรถให้ไปไทย
หักมา
หักรถ
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าช่วงนี้มันแหม
เอาเดี๋ยวลงไปน้ำตัวนึง
ช่วงนี้บ่ถึงเด้เนี่ย
ไปหักเลย
นี่แหมช่วงนี้แหม
ค่อยไล่ไปหักลงมาแล้วน้ำ
ปล่อยมันลงทางไหนวะ นี่เอาเมียนบ่
ค่อยหักไป
เอา
ถอยมาบ้านเมื่อ
คนนะคะโทรศัพท์จะเพิ่งรับเถอะ
เพิ่งรับต่อเฮ็ดยากอยู่ผมบอกว่าเดี๋ยว
เอาเนี่ยเจ้าละ
เนี่ยบอก
เดี๋ยวเอาดีออกมันเอาดีออกขึ้นไปอีกก็เจ็บ
รอรับ เอารับไว้ซะรับซะ
เออก็กินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เร่งดีๆเด้อมันเบียดบ่
มึง
ไฟตารถจะแตกเด้อ
มาเลย
นั่งขึ้นขับรถเจ้าไอ้ใช่นั่งขึ้นเลย
มึงซ้อมมวยไง
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลี้ยวเลย
เดี๋ยวใจมันเหี่ย
เอาเจ้าเดียวเลย
ได้ขึ้นครับเลย
ขึ้นครับเลย
เจ้าขึ้นรถเจ้าขึ้นรถ
เอาเอามึงหัก
หักใส่หักก่อนใส่
ไปมันอยู่ออกได้
ตรงบ่ตรงบ่
เออ
ตรงบ่
ตามบ่
วางพอดี
อึ๊บ โอ้ยตามนั่น
โอ้ยโอ้ยติดขา
ตายเลย
นี่เดี๋ยว
ติดขา
ติดขาเหยียบ
แม่นอยู่ติดขาเหยียบ
ทางนี้เขาได้อีกลูกดิ
โอ้ยสิบ่ได้นั่นเด้
วิทยุ
ต้องยึดต้องดัดขานั้นพี่
วิทยุ
ติดขาเหยียบ
ต้องไปทางนี้อีก
จะไปไหมบ้านห้อง
ถอย
หักเราได้ได้แล้วเอามา
ถ้าอยู่มีแต่คนเก่ง
หักล้อไป
หักหักตก
เอาขึ้นไปก่อนลงไป
เดี๋ยว
ไปก่อนลง
เป็นไง
ๆเบียดบ่เบียดบ่
เสีย
เดี๋ยว
เราเอาดึงไว้เอาเสียบ
เอาเอาเสียบเอาเงี้ยอยู่ของมันมา
โอ้มันติด
ถอยหลังอีกถอยลงไป
มันติดตรงนี้เสียบเสียบกล้วยมันติดเสียบกล้วย
เดี๋ยวขึ้นพวกมาไล่นะขึ้น
เดี๋ยวรอมาท่านถึง
เดี๋ยว
รอมาตรง เออเอา
เดี๋ยว
ครับ
หมุนหมดละ
ใช่หมุนเออใช่หมุน
เออ
โอ้ยอยู่บ่ค่าตัวนี้อยู่บ่เนาะกันโคตรอยู่บ่เนาะ
แม่นอยู่ต้อง
บ่วิทย์อยู่เลยวิทย์อยู่ทั้งเนี่ย
ได้เอาเสือกออกอีกล่ะ
ทั้งกันวิทย์บ่
เสือกบ่ค่าเสือก
ลง
เสือก
ประมาณไหนมาได้อยู่ได้อยู่
ค่าเสือก
ทั้งนี้วิทย์เดี๋ยวหมุนหมุน
หมุนลอยก็ได้หมุนมาหาตัวผิดเออเออ
วิดอยู่วิดอยู่ดอกเอา
วิดแบบยากๆเนาะอุ้ยงึดพวกเจ้าเสียไปลงยากเด้บาดนี้
เอา ไว้ลงหลักลงหลังแล้วเขาได้
ตอน เขาได้ขั้นขึ้นได้ไม่ต้องลงได้
เดี๋ยวเอาเจ้าปล่อยเลยดึงกันดู
เออเอาละไม่ครับ
ลอยเลยบาดนี้ลอยเลย
มันติด
ไอ้ตรงไปเลย
มันเดี๋ยวรับล็อกเออ
โอ้ยมันพอดีครับเนาะ
แต่มันวัดมาอันพอดีเนาะอุ้ย
พอดีเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยว
หมุนหล่อมันน่ะเทพหมุนหล่อมัน
ฮะ
เออ
หมุนลอยไป
เอาเลย
เดี๋ยว
เออ
พี่นะ
มันพอดีครับ
เนี่ย
อุ้ย
ตาย
แต่แม่น
มันหมันหมาที่เรารถนะ
เออมาไปยังเอารถ
แกกล้วยเนาะ
<laughs> กล้วยเหล็ก รถแกกล้วยมาแกกล้วยเหล็กเด้อจ้ามื้อนี้สัวเสียวขึ้นได้
มาแต่ฝุ่นไหล
หาน้ำห้องเรา
เออ
ไปแล้วฝุ่นไหล
เป็นรถแกกล้วย
ตัวละ90,000หมดเนี่ยนะ
โอ้แกกล้วยเหล็กแก
แค่ตัวละแสนมันจะได้แค่90,000มา
มาแก่คำเนาะมื้อนี้เนาะอาจจะสีมืดๆจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง
บอล
มื้อนี้เพิ่นมารับรถไถดัดแปลงจากช่างสมคิดในช่องบ้านน้อยซอยลึกเด้อจ้ะ
ยากหลายอย่างนะ
ฟานเข้าไปเนี่ย
ฮะ
ฟาน
เดี๋ยวฝาน หลังคาอีก
ไปถอยไปก่อนฐานมัน
เดี๋ยวฝานแล้วก็
แรงก็บางหันเลย
ฝานหน้าฝานหลังหลังคาอีก
โอ้ยนั่นอุ้ย
คันนั้นตรงๆคือสิซูรูใส่ฝุ่นรถ
ฐานมันหนาวอ่ะ
ฟานจะได้ไหนฟานเอาไปได้บ่
หาซื้อฐานนี่
ไว้ยกขึ้นไปบ่
จะเบิ่งมันฐาน
แต่ว่ามันก็นักเติบอยู่เด้
ยกขึ้นได้เลยอัดไปต้นรถ
เนี่ย
ต้องมาเลยตอน
เลย
ผูกดีๆเด้อกล้วยผู้ใดน่ะ <laughs> บ่ซ้ำวิดแบบนั่นเนาะเจ้าว่าบ่
วัดกับวัด
เออบ่เผื่อบ่หยังเลย
เขาจะทางไหม
เฮ็ดท่านเดียวอยู่ติท่าน
ยัง ผู้ไปว่าผมงงกว่าบ่เนาะ โอเค
มัดดีๆเด้อกล้วยเหล็กกระโดดลงกลางสี่แยกเด้อ
ที่ธนาคารก็ได้ครบ
ไอ้รถไปละ20,000น่ะ
โอ้ย
ว่ามันบ่ได้20,000เด้
เขาบ่ให้หลาย
เขาไม่ให้ไรบ่
มัดดี
โอ้ย
ก็ดึงลงไปเทพ
ๆกินเลย
เรียน
เด้อน้ำล้างมือใต้รถสุดละ แล้วเปิดเม็ดไปเสียได้ว่ากินเขาอบหวงอยู่กับข้างนั้นมา ตัวน้ำความกลางกระมัง
มาจากหนองคายอำเภอหยังก่อน
อุดรนี่แหละครับ
อุดร
ประเภทนี้ไหม
โอ้อำเภอเพ็ญ
เรื่องเอาเรื่องเอาได้ก็อุดรครับ
โอ้อำเภอเพ็ญ
สวัสดิ์เขาเกี่ยวอะไรกันบ่ไอ้เด็กคนนั้นอันนี้มันวางนี่มัน
พอรถขึ้นเรียบร้อยแล้วพากันกินข้าวกินน้ำเนาะจ้ะกินข้าวกับก้อย
ตักตัวให้โดน
ก้อยเด้อค่ะมื้อนี้
เรื่องงานผมเตรียมมาไว้
พากันคุยกันหัวรวดตัวมวลหาออเดอร์ใหม่ๆอีกแล้ว
เดี๋ยวมาเรียกแบบแรกถึงว่าได้กินได้คนปั๊บเนี่ย
เออ
สี
<laughs> สั่งแล้วสั่งแล้ว สั่งแล้วตัวหนึง
ของมาแล้วมาทอนไป
ตามหลักผมมักเสียเงินเดียวรถ
โอ้มันบอก
ผมคิดแบบนี้มันหลายเราต้อง
ผมจะเรียกที่ก็เรียกตุ้มจำๆไปเรียกไปติดตรง
ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
สีเท่าเรา
ก็ชวนกันกินข้าวกินน้ำกินปลาเนาะค่ะเนาะผู้ชายก็มัก
ยาก
ลาบดิบจังซั่นล่ะค่ะพี่น้อง มักหลาย
แต่ว่าเลียนแบบอยู่ แต่ว่าออกแบบคนละอย่างนะ แล้วว่าดัดแปลงนี่คือเขาเฮ็ดแบบไหนคนละอย่าง
บางคนจะเฮ็ดอีกแบบ เป็นเหลี่ยมลงมาหักหมด
เฮ็ดสลัก เฮ็ดรถแบบเท่ๆ แป้นปีกกันเลยเหรอ
เฮ็ดคือรถสปอร์ต
แม่น
ไปไว้เบิ่งแล้วก็จะไปเบิ่งปั๊บ เออ ชั่วโมงละ
เฮ้ย อันบ่ได้ อันผมมาหาอยู่นะ ผมเนี่ยผมตายแล้ว ผมยังเอาไปตั้ง ผม
เออ เอา บ่ทันได้ไปถึงไหนแล้ว วงแตกแล้ว ปรับแล้ว โดนปรับแล้ว
ติดด้วย ของดีโทษนะแม่เว้ย
เออ
ไม่ ผมพูดหักตีกัน พอที่ผมมาเสียใส่เอง
เฮ็ดด้วยใจมาก
ครับ ผมจะได้สถานที่
โอ้ เกี่ยวเลย เมียกับลูกอยู่ในเมืองอุดรพุ่นน่ะ
จ่ายไว้ 80,000 เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อแรกเพิ่นก็มัดจำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ กองละหมื่นเนาะค่ะ แปดกองก็ 80,000 เนาะค่ะ เอา ช่างเจ้ารับเงินกับเพิ่นแน่ช่าง
โอ้ เอา เอา จับกันแล้ว
ผู้ผลิต ผู้ผลิต
เอา เอามาจับ
ถ่ายก่อนเด้อ
ถ่ายรูปร่วมกันด้วย เดี๋ยวต่อไป
มาซื้อควายเหล็ก
มีมือต่อมา
เอาเห็นแล้วสิกับพ่อเนาะ
เออครับ
เอา
เออ ต่อใช้กัน
ให้โชคๆ มันๆ เด้อ
มาในคำพูดเด้อ อีแดง อีสม
ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ รอรับออเดอร์อีกคันที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หกเด้อ
เดี๋ยวเราตามมา
ตามมาแท้ละบาดคิดว่า
ให้ค้ำให้คูณเด้อ อยู่กับผู้ใดก็ได้
ที่ว่าจะจมเลยมาขึ้นไปบักหลาก
ไป โชคดี
ดีละ บ่มานี่เราก็ได้แก่เราแก่ง่วงมา ตอนนี้มา
เอา ก็ขอบคุณลูกค้าหลายๆ เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ดันโดนมา ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม
<laughs>
4 ทุ่มแล้ว
หลาย เพราะว่าผมรู้จักว่าเพิ่นเฮ็ดมาจังซี่มันต่อยากอยู่แล้ว เออ รู้จัก เพราะว่าเพิ่นฮ้องไว้ต่อส่ำนี้คือลดได้ประมาณส่ำนี้แหละ เกิดดีก็บ่ได้ อาจจะบ่รู้จัก
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ